นะเป็นลักษณะประมาณนี้ พอคลิกกลับหน้าแรกปั๊บ ก็จะให้ไปเปิดไฟล์ในคลิปที่แล้วนะครับ เปิดขึ้นมา สามารถคลิกสลับไปสลับมาแบบนี้ได้นะครับ เป็นการเชื่อมโยง คลิกไฟล์นี้ก็จะไปเปิดโปรไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งเราได้สร้างไว้อีกไฟล์หนึ่ง คลิกหน้าแรกก็จะกลับมาหน้าแรกหน้านี้นะครับ โค้ดคำสั่งนะครับ เราก็จะเปิดโค้ดโดยการคลิกขวาแล้วเลือก Open with แล้วก็เลือก Notepad นะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็จะกด Choose Default Program นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เลือก Other Program นะครับ หา Notepad นะครับแล้วคลิกโอเคนะโค้ดของการเขียนโปรไฟล์นะครับ จะมีประมาณนี้นะ ตรง title นี้ให้แก้เป็นของเรานะครับ และสามบรรทัดนี้จะเป็นการเชื่อมโยงไปยังไฟล์ที่ชื่อว่า index ชื่อว่า profile ชื่อว่า pic.html นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลองเปิดดูก็ได้นะครับ โปรไฟล์ ถ้าเปิดผ่านเบราว์เซอร์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับคำว่าหน้าแรกนะก็จะมาปรากฏบริเวณนี้นะครับ เอาเมาส์ไปแตะจะเห็นว่ามันเป็นจุดเชื่อมโยงนะครับ เกิดจากการใช้คำสั่ง a href เท่ากับตามด้วยชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแท็กปิด slash a ด้วย ส่วนตรงนี้เว้นวรรคนะครับ ปกติเอกสาร html จะให้เว้นวรรคได้แค่ 1 วรรคเท่านั้น ถ้าเราอยากเว้นมากกว่านั้น เราต้องใส่คำว่า and nbsp semicolon 1 แท็กนี้จะเป็น 1 วรรคนะครับ ใส่ 2 อัน ก็จะเป็น 2 วรรคพอดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียด ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของการแทรกรูปภาพนะครับ การแทรกรูปภาพเราจะใช้คำสั่ง img เว้นวรรค src เท่ากับตามด้วยชื่อไฟล์ dot นามสกุลตรงนี้นะครับทำเสร็จเซฟเราลองไปเปิดดูนะครับ ถ้าเราคลิกไปหน้าแรกก็จะกลับมาหน้าแรกได้ คลิกมาที่โปรไฟล์ก็มาที่โปรไฟล์ได้ประมาณนี้นะครับ โค้ดของคำสั่งลิงก์นะครับ เพื่อไปเปิดโปรไฟล์ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนแก้ให้เป็นของตนเองนะครับ นักเรียนจะไปคัดลอกมาก็ได้ หรือจะพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ